เมื่อโบสถ์ของเหล่าหลวงพ่อกำลังจะถูก renovate เป็นโรงแรมหรู พวกเขาจึงต้องสร้างปาฏิหาริย์ปลอมๆเพื่อเรียกแรงศรัทธาเพื่อรักษาโบสถ์แห่งนี้ไว้ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Wonder Brother และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง ก็รับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับโบสถ์เก่าแห่งหนึ่งที่มีเหล่าบาทหลวงอยู่ร่วมกันห้าคน โบสถ์แห่งนี้ต่างก็ทรุดโทรมและดูเหมือนจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ บาทหลวงแก่ผู้อาวุโสที่สุดที่นี่อย่างพอลก็ดูเหมือนจะเริ่มเป็นโรคอัลไซเมอร์และชอบเดินหลงหลงลืมลืมๆออกไปนอกโบสถ์จนต้องเดือดร้อนถึงตำรวจพาตัวท่านกลับมาส่งหลายต่อหลายครั้ง วันเวลาผ่านไปไม่นาน บาทหลวงที่อยู่ด้วยกันมานานอย่างคุณพ่อโซโลมอนก็ได้ตายจากไปที่โบสถ์หลังนี้เหล่าบาทหลวงก็ปรึกษากันตามคำขอสุดท้ายที่จะเอาร่างของเขากลับไปฝังไว้ที่บ้านเกิดในประเทศซิมบับเวแต่ดูเหมือนจากสถานการณ์การเงินของโบสถ์ในตอนนี้ค่าใช้จ่ายในการส่งร่างกลับไปนั้นก็จะเป็นไปไม่ได้ลูคัสบาทหลวงหนุ่มที่สนิทกับโซโลมอนก็ขอร้องให้ทุกคนนั้นส่งร่างเขากลับไปทุกคนก็เลยตกลงกันว่าจะฝังโซโลมอนไว้ที่โบสถ์แห่งนี้ก่อนเมื่อเรามีความพร้อมเราจะส่งร่างของเขากลับไปวันต่อมาเหล่าหลวงพ่อก็เอาร่างของโซโลมอนไปฝังไว้ตอนนั้นเองที่ไม่ไกลก็ดูเหมือนจะมีเจ้าหน้าที่มารางวัดพื้นที่อยู่ไกลๆหลวงพ่อก็ตะโกนด่าไปเงียบๆหน่อยได้ไหมกูจะจัดงานศพแต่แล้วตะโกนด่าไปตอนนั้นก็ดูเหมือนจะมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาเธอบอกว่าเธอส่งจดหมายมาให้หลวงพ่อพอลที่นี่หลายครั้งแล้วแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับการตอบรับอีกทั้งตอนนี้สภายังตัดสินแล้วอีกด้วยเธอบอกว่าเธอได้รับอนุญาตในการปรับปรุงสถานที่แห่งนี้จากโบสถ์เก่าซอมซ่อให้กลายเป็นรีสอร์ทแอนด์สปาสุสานแห่งนี้ก็จะถูกปรับปรุงเป็นที่จอดรถพูดไม่เกรงใจศพเพื่อนกูที่นอนอยู่ในหลุมเลยอีเวนและพวกคุณจะต้องย้ายออกไปภายในสัปดาห์หน้าหลวงพ่อโดมินิกก็ถามเธอว่าได้รับอนุญาตหรือยังเธอก็บอกว่าบิชอปไฮเจสผู้ดูแลคริสตจักรในภูมิภาคนี้ได้อนุญาตมาด้วยตัวของท่านเองหลังจากนั้นเหล่าบาทหลวงก็เพิ่งไปเจอจดหมายเพราะว่าบาทหลวงพอลที่แก่เลอะเลือนไม่ค่อยได้ตรวจสอบจดหมายของท่านเท่าไหร่ทั้งหมดจึงตัดสินใจที่จะไปพบบิชอปไฮเจสในวันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นพวกเขาก็เดินทางเข้ามาในเมืองและได้พบกับบิชอปไฮเจสทั้งห้าคนก็ได้มาขอคัดค้านการปรับปรุงนี้แต่ไฮเจสก็บอกว่าคณะสงฆ์ได้ตัดสินใจแล้วเพราะค่าบำรุงรักษาโบสถ์แห่งนี้ก็สูงถึงเดือนละ แปดพัน ยูโรคณะสงฆ์จึงตัดสินใจที่จะขายเพื่อทำโรงแรมทั้งห้าคนก็ถามแล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนไฮเจสก็บอกว่าทั้งห้าคนจะถูกส่งไปอยู่ในโบสถ์แอคเคเลนในประเทศเบลเยียมที่นั่นเป็นโบสถ์แห่งความเงียบที่เคร่งครัดทางศาสนาเรียกง่ายๆว่าเป็นฝันร้ายของบาทหลวงแบบพวกเขาหลังจากกลับมาเหล่าบาทหลวงก็ได้มาคุยกันปรากฏว่าตอนนี้เงินสดก็เหลืออยู่เพียง สี่ร้อย กว่าเหรียญต้องให้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเท่านั้นแหละถึงจะหาได้ แปดพัน ต่อเดือนเหล่าบาทหลวงก็พยายามเปิดรับบริจาคแต่ดูเหมือนว่าก็จะได้เงินมาเพียงน้อยนิดต่อมาบาทหลวงโดมินิกที่มีหน้าที่ต้มเบียร์แจกผู้ศรัทธาก็ได้เกิดปิ๊งไอเดียคืนนั้นเขาแอบใส่สูทผูกไทจะออกไปในเมืองแต่พอเปิดประตูออกมาเอ้าอีหาตื่นกันทั้งโบสถ์เขาก็เลยบอกจะไปก็ไปแต่ก็ไปแต่งตัวมาให้เรียบร้อยเหล่าบาทหลวงก็เดินทางเข้าไปที่ผับภายในเมืองโดมินิกก็ได้ไปเจรจากับเจ้าของร้านบอกว่าจะเอาเบียร์ของเขามาฝากขายที่นี่แต่เจ้าของร้านก็จำได้ว่าพวกเขานั้นคือบาทหลวงก็เลยไล่ให้พวกเขากลับไปหมดหนทางละทีนี้เหล่าหลวงพ่อก็เริ่มจะเก็บของตอนนั้นลูคัสเองก็ไปสวดอ้อนวอนต่อดวงวิญญาณของโซโลมอนให้หลวงพ่อโซโลมอนช่วยให้เกิดปาฏิหาริย์และแล้วเมื่อลูคัสเดินกลับมาดูเหมือนปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นตรงหน้าของเขารูปปั้นพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขนอยู่ดีๆก็เกิดมีโลหิตไหลออกมาเหล่าหลวงพ่อก็ตกตะลึงในปาฏิหาริย์ที่ได้เกิดขึ้นแล้วพลังแห่งความศรัทธานี้จะสามารถกู้วิกฤตได้ข่าวข่าวปาฏิหาริย์นี้ได้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งทำให้เหล่าหลวงพ่อได้โทรไปต่อรองกับบิชอปไฮเจสว่าพวกเขาจะขออยู่ที่นี่ต่อเพื่อดูแลรูปปั้นของพระเยซูไม่ให้ใครมารบกวนและแล้วตอนนั้นเองที่ด้านนอกก็ดูเหมือนจะมีเหล่าคริสตศาสนิกชนที่ได้เห็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ได้เกิดจิตศรัทธาและเดินทางมาสักการะรูปปั้นของพระเยซูเหล่าหลวงพ่อก็ต้องต้อนรับขับสู้เอาขนมนมเนยและเครื่องดื่มออกไปแจกผู้มีจิตศรัทธาและขอรับเงินบริจาคผู้คนก็เริ่มทยอยกันมามากขึ้นเรื่อยๆแต่ดูเหมือนความอ้องของหลวงพ่อเผาก็จะยังทวีคูณความเพียรไปยืนเยี่ยวโชว์ชาวบ้านไปหนึ่งดอกคืนนั้นเหล่าบาทหลวงจึงได้ประชุมกันว่าเขาจะโทรขอความช่วยเหลือจากสำนักชีให้มาดูแลหลวงพ่อเผาที่เริ่มแก่จนเลอะเลือนไม่ให้ออกไปทำอะไรที่ทำลายศรัทธาของชาวบ้านอีกเช้าวันต่อมาคนก็มามากขึ้นไปอีกบาทหลวงโยฮันเนสที่รับหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารก็ต้องวิ่งวุ่นอยู่ในครัวจนหัวหมุนและที่ด้านนอกตอนนั้นเราก็จะได้เห็นว่าในหมู่คณะของชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาได้มีหญิงสาวหัวทองคนหนึ่งตาเขียวช้ำยังกระถูกผัวเตะได้แอบเดินเข้ามาในโบสถ์และตอนนั้นที่รูปปั้นของพระเยซูก็ได้เกิดมีเลือดไหลออกมาเพิ่มทำให้เหล่าชาวบ้านที่เดินทางมาตกตะลึงกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าทางด้านหญิงสาวที่แอบเดินเข้ามาในโบสถ์ก็ได้ไปเจอกับหลวงพ่อโดมินิกและพวกเราก็จะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเธอมีชื่อว่าเจสสิก้าเป็นลูกสาวของหลวงพ่อโดมินิกที่ไม่ได้เจอกันมานานหลวงพ่อโดมินิกได้แยกทางกับเมียของเขาและได้มาบวชเป็นพระตั้งแต่เธอยังเด็กและดูเหมือนตอนนี้แม่ของเธอก็จะตายไปแล้วอีกทั้งชีวิตก็ดูเหมือนจะย่ำแย่เธอก็มาบอกกับพ่อว่าเธออยากจะขออยู่ที่นี่แต่พ่อเธอก็บอกว่าคนธรรมดาจะอาศัยอยู่ในคอนแวนต์แห่งนี้ไม่ได้แต่แล้วตอนนั้นเองบาทหลวงฟรานซิสก็ได้มาตามโดมินิกเพื่อเอาเครื่องดื่มออกไปแจกฟรานซิสก็งงว่าอีสาวคนนี้มันเป็นใครหลวงพ่อโดมินิกจึงปิ๊งไอเดียบอกว่าเธอคือซิสเตอร์เจสสิก้าที่ถูกส่งตัวมาเพื่อดูแลบาทหลวงพอลฟรานซิสก็บอกแหมไวจังเพิ่งขอไปเมื่อคืนหลวงพ่อโดมินิกก็ไปแนะนำเจสสิก้ากับบาทหลวงทุกคนและให้ลูคัสพาเธอไปหาบาทหลวงพอลเธอก็เล่นตามน้ำไปอย่างเนียนแต่แล้วตกดึกคืนนั้นซิสเตอร์เออร์ซูล่าตัวจริงที่ถูกส่งมาจากสำนักชีก็ได้มาถึงโดมินิกรู้ดีว่าเขาแอบเอาลูกสาวของเขามาอยู่ที่นี่แล้วเขาจึงบอกให้แม่ชีนั้นกลับไปอีกทั้งยังขอซื้อชุดของเธอไว้อีกด้วยแม่ชีก็งงอะไรว่าอีห่ากูมาตั้งไกล เขาก็เอาชุดแม่ชีที่ได้ไปให้เจสสิก้าพร้อมกับกำชับว่าไม่ให้เธอพูดอะไรมากให้อยู่ที่นี่ดูแลบาทหลวงพอไปอย่างเงียบๆคืนนั้นบาทหลวงลูคัสก็แอบไปเห็นขณะที่เจสสิก้ากำลังเปลี่ยนชุดและดูเหมือนเขาก็จะแอบมีกิเลสอยู่ไม่น้อยคืนนั้นเหล่าบาทหลวงก็มานั่งถามเจสสิก้าว่าเธอเป็นแม่ชีมานานแล้วหรือยังเธอก็โกหกว่าเธอเป็นมาตั้งแต่เกิดเพราะว่าเธอเป็นเด็กกำพร้านะถูกพ่อเธอทิ้งไปพูดไปก็มองหน้าพ่ออีโดมินิกวันต่อมาหลวงพี่โจฮันเนสที่ตอนนี้ก็ดูเหมือนกูจะทำอาหารไม่ไหวแล้วก็ซื้อซุปกระป๋องมาอุ่นให้พวกมึงแดกซะเลยพอตอนนี้ผู้มีจิตศรัทธาก็แห่กันมาเป็นขบวนนับร้อยรวมทั้งวันนี้บิชอปไฮเจสก็เดินทางมาที่โบสถ์แห่งนี้ด้วยไฮเจสก็โดนเร่งรัดจากนายทุนว่าให้จัดการเรื่องนี้โดยเร็วพวกเขาจะได้รีบสร้างโรงแรมให้สำเร็จแต่แล้วเมื่อเจสสิก้าได้เห็นหน้าของบิชอปไฮเจสก็ดูเหมือนเธอจะคุ้นๆหน้าไอ้บิชอปคนนี้อยู่ไม่น้อยต่อมาบิชอปไฮเจสก็ได้บอกกับฟรานซิสว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนี้ได้ทราบไปถึงหูของพระสันตะปาปาและพวกเขาจะส่งทีมงานมาตรวจสอบถ้าเป็นเรื่องจริงโบสถ์แห่งนี้ก็จะได้รับการขึ้นทะเบียนและเหล่าบาทหลวงก็จะได้อยู่ที่นี่ต่อไปแต่แล้วขณะที่ฟรานซิสกำลังเลิงล่าวิ่งเข้าไปในโบสถ์เขาก็ได้ไปพบกับความจริงว่าเลือดที่ไหลออกไปที่รูปปั้นนั้นเป็นฝีมือของบาทหลวงโยฮันเนสต่อมาเหล่าบาทหลวงก็ได้มาประชุมกันโยฮันเนสก็ได้ยอมรับว่าที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาไม่อยากถูกส่งตัวไปที่อัคคเลนฟรานซิสก็ต่อต้านว่านี่มันเป็นการหลอกลวงเป็นบาปมหันต์ต่อผู้ศรัทธาแต่แล้วตอนนั้นหลวงพ่อโดมินิกก็ได้บอกว่าให้เรามาโหวตกันว่าเราจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับต่อไปหรือจะเปิดเผยความจริงและถูกย้ายออกไปจากที่นี่และคะแนนโหวตก็เป็นไปอย่างที่เราคิดบาทหลวงทุกคนเห็นด้วยที่จะปกปิดความลับต่อไปมีก็เพียงแต่ฟรานซิสคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยคราวนี้ก็ไปกันใหญ่กับเรื่องราวของปาฏิหาริย์ลูกเด็กเล็กแดงคนป่วยคนแก่ก็เดินทางมาอย่างคับคั่งเพื่อหวังว่าปาฏิหาริย์จะช่วยให้ชีวิตของพวกเขานั้นดีขึ้นเงินบริจาคก็เข้ามาอย่างท่วมท้นอีกทั้งตอนนี้เหล่าบาทหลวงก็ทำงานกันเป็นทีมผลัดกันเป็นคนบีบเลือดโชว์ปาฏิหาริย์ถึงแม้พวกเขาจะรู้ว่าปาฏิหาริย์นี้มันเป็นของปลอมแต่เหล่าชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธานั้นก็ไม่รู้เพราะหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลาด้วยความศรัทธาก็ทำให้เขาสามารถลุกขึ้นยืนและเดินไปสักการะรูปปั้นไกลๆได้คืนนั้นเจสสิก้าก็ได้มาเจอกับบาทหลวงลูคัสลูคัสก็ได้ถามเธอว่าเป็นยังไงบ้างเป็นแม่ชีมาตลอดชีวิตการรักษาพรหมจรรย์นั้นมันยากไหมลูคัสยอมรับว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกโหยหาและเขาคิดว่าเขากับเธอนั้นควรจะหยุดพบหน้ากันแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ตอบอะไรบาทหลวงฟรานซิสก็เดินมาเรียกพวกเขาฟรานซิสเรียกทุกคนมาประชุมพอเขาได้รับโทรศัพท์จากสำนักชีและได้รู้ว่าเจสสิก้านั้นเป็นตัวปลอมโดมินิกจึงได้ยอมรับว่าเธอเป็นลูกสาวของเขาที่เขาต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธอต้องการที่พึ่งพิงแต่แล้วเช้าวันต่อมาโดมินิกก็ได้รับจดหมายของเจสสิก้าและได้รู้ว่าตอนนี้ลูกสาวของเขาได้จากไปแล้วจังหวะเดียวกันกับที่ตอนนั้นทางวาติกันได้ส่งนักวิทยาศาสตร์ให้มาตรวจสอบปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นว่าจะตรงกับข้อมูลที่มีหรือเปล่าพวกเขาต้องการที่จะตรวจเลือดที่ไหลออกมาจากรูปปั้นลูคัสที่รู้ดังนั้นจึงรีบวิ่งไปตามหาโดมินิกและได้เห็นว่าตอนนี้หลวงพ่อโดมินิกกำลังเมาแอ เขารีบลากหลวงพ่อโดมินิกไปที่ให้เลือดเพราะว่าเลือดของหลวงพ่อโดมินิกนั้นเป็นกรุ๊ปเลือดหมู่เดียวกับพระเยซูในพระคัมภีร์และแล้วพอนักวิทยาศาสตร์ได้เอาเลือดที่ไหลออกมาจากรูปปั้นมาตรวจก็ได้พบว่าเป็นหมู่เลือดเดียวกันแต่ที่น่าแปลกใจก็คือในเลือดนั้นมีแอลกอฮอล์อยู่มากทั้งคู่ที่รู้ความจริงว่านั่นเป็นเลือดของหลวงพ่อโดมินิกที่กำลังเมาแอก็ได้แถว่าบางครั้งพระเยซูก็ดื่มไวน์ในคัมภีร์ยังเคยบอกเลยว่าพระเยซูเสกเลือดของท่านเป็นไวน์องุ่นผู้ตรวจสอบจากวาติกันก็เลยเชื่อว่านี่มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆและแล้วคืนนั้นพวกเขาก็ได้เห็นข่าวว่าทางวาติกันจะได้ส่งพระคาร์ดินัลมาที่โบสถ์แห่งนี้เพื่อสถาปนาให้เป็นโบสถ์ใหญ่เหล่าบาทหลวงทั้งห้าคนก็ฉลองดีใจกันใหญ่และแล้วก็ถึงวันที่พระคาร์ดินัลมาถึงพิธีก็ถูกจัดขึ้นภายในโบสถ์พระคาร์ดินัลก็กำลังกล่าวคำต่างๆตามพิธีแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นหลวงพ่อพอลผู้ที่มีอาการเพี้ยนๆหลงๆลืมๆก็ได้ไปหลุดกระซิบบอกกับบิชอปไฮเจตว่าที่จริงเลือดนั้นไม่ใช่เลือดของพระเยซูหรอกเป็นเลือดของเหล่าบาทหลวงเองที่ถูกบีบส่งไปตามท่อลับหลังรูปปั้นเมื่อบิชอปไฮเจตได้ยินดังนั้นก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปกระซิบบอกพระคาร์ดินัลและพิธีศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ล้มลงอย่างไม่เป็นท่าเหล่าบาทหลวงทั้งห้าคนก็ถึงเวลาถูกส่งตัวไปอยู่ที่โบสถ์อัคคเลนที่อยู่ห่างไกลและแสนจะอึมครึมพวกเขาทั้งห้าคนก็ต้องอาศัยอยู่ด้วยความขมขื่นด้วยความเคร่งครัดห้ามพูดกันเลยแม้แต่คำเดียวและทุกๆคืนหลวงพ่อฟราซิสก็จะสวดอ้อนวอนให้พระเจ้าเห็นใจนำพวกเขาออกไปจากที่นี่วันต่อมาขณะที่พวกเขากำลังไปลากซุงภายในป่าหลวงพ่อลูคัสก็ดูเหมือนจะทนไม่ไหวแล้วเขาได้วิ่งหนีกลับไปที่โบสถ์และได้ขุดร่างของหลวงพ่อโซโลมอนเพื่อจะเอากลับไปที่ซิมบับเวอีกทั้งตอนนั้นดูเหมือนเราก็จะเห็นว่ามันคงเป็นฝีมือของเจสสิก้าที่แอบไปถ่ายรูปในซ่องโสเพณีวันต่อมาหลวงพ่อโดมินิกจึงได้รับรูปถ่ายเรื่องราวความลับของบิชอปไฮเจสทั้งสี่คนก็ได้ตัดสินใจเดินทางออกจากโบสถ์อัคคเลนและได้ไปพบกับบิชอปไฮเจสพวกเขาได้โชว์รูปถ่ายลับที่ได้มาจนทำให้ไอ้บิชอปไฮเจสถึงกับหน้าถอดสีพวกบาทหลวงยื่นข้อเสนอว่าให้เอาโบสถ์ของพวกเขากลับคืนมาพร้อมกับให้เงินสนับสนุนทุกเดือนและกับการเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับบิชอปไฮเจสก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมโดยดีและเมื่อหลวงพ่อทั้งสี่คนกลับมาถึงที่โบสถ์ก็ได้เห็นว่าร่างของหลวงพ่อโซโลมอนได้หายไปจากนั้นหนังก็ตัดมาอยู่ที่ประเทศซิมบับเวเราก็จะได้เห็นว่าหลวงพ่อลูคัสได้ทำตามความประสงค์ก่อนตายของหลวงพ่อโซโลมอนและได้นำร่างของเขากลับมาฝังไว้ที่บ้านเกิดตอนนั้นเองหลังจากที่พิธีฝังศพเสร็จสิ้นลูคัสก็ได้เห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งกำลังขับมาและนั่นก็คือหลวงพ่ออีกสี่คนที่เดินทางมาหาลูคัสและได้บอกข่าวดีว่าตอนนี้โบสถ์กลับมาเป็นของพวกเขาแล้วสุดท้ายหลวงพ่อทั้งห้าคนก็ได้โบสถ์ของพวกเขากลับคืนมาด้วยความช่วยเหลือจากเจสสิก้าและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Wonder Brother เป็นเพื่อนๆจะเลือกอะไรระหว่างความศรัทธากับความจริงสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Wonder Brother ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดแปด คะแนนถ้าเพื่อนๆชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะ donate ตามแรงศรัทธาก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าได้เลยแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเด็กกันตาตานี่ทำให้แต่ไม่แก่ได้ไก อารมณ์ในหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา